สีหวาน,วนเห็นแบบมันกัดใหม่กันยังเห็นบ้ทุกคนเดี๋ยวจะขุดเลยขุดมันนี่อ้มีเสียงมีเสียงมีเสียงหายัางมาอัดก่อนเอาไปคขม่มยิ่งบึงทุกคนนะตลกอะไรนะโอ้ผ่าเขาลงบะทึงเลย มาๆทุกคนมาตัวมีบักคะในกิจกรรมนี่แล้วก็โอ๋งัวนี่ออยล่ะตายทุกคนเนมือยแล้วเาะหองยังน่กไปกินมันเข้า ใช่สบายดีพ่อแม่พนอนมาสูตรทุกคนเมาสู่ร่องตึกเอีกเลยคือเก่านะเพราะว่าไม่ได้เอาไปสวนในทุกคนเลยไปสวนมันจะไปยังนอกไปเลี้ยงงัวนะฮะเพราะว่ายังถื่อนการเลี้ยงงัวมอ่ะันนี้ถธอว่าไปกับสาวอุ่นน่ะอากาศมีเด็กพร้อมสองคนมาไมาดีอ๋อเตือเด็กมานำบ่ามันนะเตือนน้ำตกที่เด็กมานำเอาแลมันจะไปเลี้ยงงัว เเละ่ือว่ามื่อกี้ก่อนจะไปยลงวังจะไปหน้าก่อนนะไปหน้าไปเบิงเขาก่อนมแตจะ่วนอ่อะไรกันหน้ามืดซะนะชวนแม่นมดผมเาวาจะพูดนอนเว้ยท่ากัเพื่อนนะขั้นตอนเพรว่าท่าขั้นตอนมากนี้เราก็ได้ลำบากไปไนวมัมดยลยแล้วเรกได้แต่มันจะทุเพื่อนนิดนึง

เด็เขาก็ถือว่าออกเลยทุกคนนะมือนั้นนะน้ำถล่มจนท่วมอะไรนะท่านนี้นะเอามาเป่งฝนตกตลอดสี่ห้ามือเรียนติดเลยส่วนออกแล้วเขาเดี๋ยวอีกมือนมาเพื่อวิทย์เรียงว่าะชิมาสีดยาข่ายยาพร้อมแล้วก้ามาอันน้ำในหน้าพร้อมเห็นบ่บนน้ำถล่มแห้งไร มองเว้ยบอ,บน,บน,อนี้และทุกคนเลยเฮ็ดหน้ากะค,คือบอนี้แหละกันสมมติเราเฮ็ดมันท่วมไรมากกว่าอาจสิบุได้เข่าไปไหนนะความคิดของเขาอะเดี๋ยวเขาหนห้าีหโลคก,กาลหรือไปห้าคอากาน้ำเขามาดำแซมใช้พอได้เติมกันพอไปยังให้มันวางไรเนี่ยเดี๋ยวระวางนี้เอาสีขึ้นไปเบิ่งโกนตัวนี้นะ เพราะว่ามันกกตัวนี้มันมีมักวานี่ส่วนลายซาแตะเก่าเนี่ยแถวหน้าเฮาเนี่ยบางลายทุกคนะนย่าว่ามันมีบางในโกลนี่ที่ขึ้นลองเบงิ้งราคาบุกกมักวานั้นจังได้ก็มีอยู่แล้วบางนี่จักบางจะยังแหละเพราะว่ามันมีโกลนอยู่กลมมกวานะอาพอเราขึ้นไปซองเบงิ้งเลยนะยังไม่ใหม่อย,อยู่เกี่ยงครับคะเดี๋ยวขึ้นต้นนี้บ้างก่อน ต้อนอันจิกหนึ่งก่อนทุกคนเอ,อ,อ่ะไปมมนได้ขึ้นน้ำกันทุกคนตัวก๊กก,กับบริข้นยากไปใไ้มันเนืองเนี่ยแต่คือว่าเือผ่าเนี่ยมันยัหย่ๆผ่าขึ้นบึงโอ้มีหมดวะหมดนี้มันหนาจะบกุกคบกจ ดีๆเลยทุกคนนะโอ้เจ็บตีนขนาดกบอันมันมีเกดเดี๋ยวเหอะแล้วเดี๋ยวสีห้าบนทางสองกัทุกคนนะเดี๋ยวเบิง์มันเอาคมสองบน,นะน ก้นลงลุมนะทุกคนก้นตัวนี้แบบมันไปจะเกี่ยงไปในนะห้องเบิงในหนาจะบบมีนะเดี๋ยวฉิลงเบิง์แล้วขนะึ้นก้นตอนมันอาจจะมีนะเออะก้นตัวนี้ตะเก้่นึ่ะเอาเคยเอาอยู่แต่ตัวนี้มันเบ่เห็นแจ่ว่าเข้าก็ยาเริ่มขึ้นเนละยพราะตะไ้นี่ลนะยาไลาที่สุดเลยวัวน,นุ่มบัวเทิงด้ยก็มังว่าที่ห้างว้านะนี่ โดกขนาดนี้บลงก็มัหล่นตนะัวนี้เลยเป็นปุ๋ยเลยทุกคนนะอืากว่าอือหือผ่านอืกนตัวน,นี้นะอืทุกคนอาจเสีเห็นหมบูเห็นนะ มันเป็นกระตูดดำๆมันมีอยู่แล้วต่ก้นเนี่ยเขากับโบหุเลยแต่เขาอาจจะว่าก้นบางมันอยู่แบบนี้พอพวกบางนี่ช่วงฤดูพนมันจะอยู่ก้นขันกว่าช่วงแรงแันช่วงยยมแรงมันจะเห็ดห้างทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวสิขึ้นทึ่งตัวนี้ก่อนเอ้าขึ้นแล้วทุกคนนะมันชีไว้อยู่บ้านเนาะมีแต่ห้งมาแดงมาแทนกุมกวาเต็มหมด มันแดงบนนี้ก็ห่างมันนี่ทั้งขึ้นก็ห่างมันอีกครบตีนเลยเนี่ยนี่บางเบืองหาลายขึ้นก่อนกนมันอยู่บนนี้เดี๋ยวจะขึ้นทางนี้เอาโกด้ายเลยหมดเลยทุกคนอะครบอันอยู่ในนี้ก็นี่เลยโกนที่วานเห็นแบบมันกัดใหม่กันยังเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวจะขุดเลย cút luôn ấy. Ô mi xiếng mi xiếng. Mi à, mà con. Và nhìn tay đi con thích nhăng đấy. Ắt vậy nó. Mi tay. Ắt con ắt con. Mi tay. ở Ô. Hàng mà đen mình cua tụi mình đi Điểm nữa má Na nè nè Ô

Đã ở nhà thức bởi con ồn Nga cho men Sợ ừ. nắng cả, nắng cả bạc Sợ bởi Oh, nắng cái nắng bạc Nhà mày cả Vâng Nên nó hỏi À điếu em con Tại lực ở đây Bóng hẳn Chỉ khẩu mét của tụi con Chỉ thay lẹo Ô bó đầy tụi con à một lực đi อยู่ตัวเพี่ยแงเบิ่งส <Okay, please. S 1> ิเข้เม็ดเอยแต่พาเฮาแงได้ลงแค่นี้นึงเอาไม้แงใส่ซูนอยู่อ่อนๆอยู่น่าจะแม่นบางนี่ได้นะเบิ่งมันกินนะเด้อผมกินเห็นมันทุกคนบางอาจจะบางทีก็บ่แม่นตัวเดียวทุกคนเด้ออาจจะมี2ตัวตัวผู้กับตัวแม่ ยาละบล่ได้เลยไมีแต่เฮากับพ่อเลยทุกคนจะไปหาเลี้ยงงัวมาหนี่ระเท่านันบ่ได้ยเลย่ามาแล้วสิมาเจาะเบิ่งกะลองเบิ่งเลยมันเลิกผลก็จะเอาผ้าถากนี่ก็บ,บ่ได้เได้กาว่าเจาะแท้ๆนเจาะต้องเอาขวานทุกคนเอาขวานเจาะอันใดๆพายมาหน่อยหาเลี้ยงงัวทุกคนมาหน่อยเลิกเกิน เนอว่ามันชิยู่ตื่นตอนเท้าสิพันออกตัวพวงนะนี่เชียงบุลุมพนาะกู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 กพกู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 กนกูพูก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 ่กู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 กงกกูกูนกูกูกูก่กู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 กกูาูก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 กูกูนูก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 ไกหกดกกูกูอกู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 กักูกูกูวก เปลี่ยนก็เบื่อแล้วกันเดี๋ยวสิพากันไปหาก็ซศาอุดบางทีนะแต่เมื่อวานมันซื่อนคนในบ้านเขาได้นะได้เป็นโล่าไปวาอาจุดคายมีตจะได้แบบพวกไข่มานนะพวกจุ๊บมาเห็นละงอส่วนกับฮกขนาดทุกคนเลยดีใด้ในการผ้ากระซับออกแลนวฝ่ายยัคิวเลยทุกเก่าขึ้นมาทุกเก่าคูกกี้บอสพี่ได้มนสิบหกเกิด กอแบบปวดท้องลมห่ไได้ทรับมั่นนะเพราะว่ายามันล่ได้แล้ว,าวทามีเงินบ่มีหั่าาให้รถใถ้เขาหลุดหายุกคนเด้อหัวหน้าเนี่ยทาออกเลยทาออกกินยาเลยฮู้นอนระบากช่วงยำพ้นมีแต่ขีม่มันหมตอนช่วงอันเช็นหน้านะฮะก็ส่วนออกแล้วส่วนอไปใส่หน้า มันก็มีดีในเรื่งทุกคนเอะมันก็ประหยัดต้นทุนไงเฮาจะเห็นหน้าเพราะวะ่าเฮาเอาขีงอ้นี่แหละเอาไปใส่เ,เห็นมะนาวมันยังเคี้ยวนไงต้นนี่นอนยู่น้ำแม่เลยน,นอนไม่ได้เลยเดี๋ยวเปิดประตูมันออกหาก,กินออกขี้ยาก,ก่อนมาเนี่ยมามออกมากินยาแล้วนอนเด้ออย่าเลาะได้เลาะให้เป็นไหลเลยบดสับได้ไหม เอาออกมาตัวนี้มันจวงออกกได้อืมงอาออกมานี่มอหูนี่ยังมาทนนั่นมอหนูมันหูละต่างแล้วมันหูอันนี้อืม อาเบกนอย่าไปไกลเนาไปเลยม่วก็บ่อยากโยกบ่ได้นันไปแล้วเรามาอยู่มีกิมันเป็นอีหยังบ่ฮู้จักน้ํามันเมื่อยตเาตเสียวแท้ถือว่าแดดแล้ทุกคนเด้อมื้อเช้านีมืดนจนบ่ให้เว้าว่ามาประมาณสิเข้า11:00นนี่เริ่มสแดดเลยอ่ะะยามันแดดันละดีมันจบ่มียุกนะคว่ามันบดบนี่ ันอยู่แถวสวนนี่ยุ่งมันร้ายทุกคนเลยบ่ตอนเที่ยงนี่เขาชิฟ้ากันกินยังตำมุฮุงตำมุฮุงไปเอาปากกามือเช้าแสดงว่าตำมุฮุงจะหน่อยอือเออกับพอดียุบ่ได้กินโดนนะคืออยากอยู่ถ้าสมมุิว่าตำมุฮุงนี่คานว่ามีไก่ในแห้งแสบได้ ปิง <laughs> ไกลเชาะซาอุนเ,เข้ากันคักเราได้ก่อนน,นุ่นระบบกระเิกินชนมากในชดร้ยายี่แบบแถวอื่น,นีนในช่วงนี้หันเขาดำหน้าต่แถวเขตบ้านเ่านีนโมมี่ทุกคนอะเขาไไ่าใบดำพากันยอจนมืดนะแบบถวในยังคือแบบบ้านแถาในบ้านซาอุนยันยงดำอยู่เนาะแต่เขากับพุกนละ บางทีก็จะได้ไปดำซอยพนโยมานาขนับไปตอนนี้ยังคาเลี้ยงงัวแลว้ววาวิทย์เลี้ยงงัแวแวววาจะาฉีดยาเขาหน้าตัวเองแล,แล้วฉีดยาไวา้ทุกคนจังเดยวไปซอยมเมเา่าอยู่ทางพวกงัวกันลายมาปะบนนี่ไก่เทียงสบอมกักไปตลอดมีกินในี่พวกอย่าออกโ,โขกพวกแดดจ้าขนาดมันนี่นะมองบรรยากาศในโคตรดีเลยทุกคนเอะแจมไซส์ขนาด Nhớ rồi nè Thì làm mũ bơ Làm mua Làm mua Một làm mũ Hào nhắn khảo Làm mũ <laughs> hùng bơ mà nè à. Chờ đài nó mũi sao này Ở bên nhà bàn nè Mà lông bất lực lực nè Lời hai vị thị trên đây cậu Cậu bỏ đài xong Cậu chờ đài khả ใส่ลายได้เป็นัวบเกลือนะเนี่ยใส่เกลือลายก็พรและเป็นัวลกันใส่ลายผมร่วงพอใส่มันลนหลดมีดมือซ้านี่เหี่ยะใช่มือซ้าหนึ่งก็ท่อซับก็ยังเหียทุกคนเอ้ยจะเผิ่นไปปได้อชาวอุ่นนะวันนึงทำกันกลับไปขึ้นไอ้ลาเงินมันมือดองมันนะมันไอ้ลำเงินนะุก กินเสือเลยเนี่ยโอ้โวนี่หนาน้ำบยาก็จะกินแต่เสือใส่ช้างเนี่ยเลวังว่าทีได้อาหารป่าชุดทยเยบ่ไดย้ลุบขนาดตอนขึ้นป่านดั้งลวโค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 ฝั่าเอาไม่แ่ แง่ลงแง่ลง,แ,ลงแห้งเลิไปเลิกไป,กไปตอนแง่น่ะนุ่มๆอยู่ทุกคนนะเออใส่ประแดกบ่างนะวางว่าคันได้แต่อยากมานะั้นอยากมาลาบกินลาบกินอยู่บนสวนนี่นะเออกับจุฑายก็บ่ได้แต่ว่าบวิดมาคุ้งมาเนี่ทุกคนนะโอ้จนหล่นคก,กเลยคก,กประแดกใหญ่โอ้ตัวมุกช,ชิเพ็ดน,นะเอา,าขนาด เจ้ามังโซนบ่เด้คอยมักกินเพ็ดด้วยแล้วคอยนะแต่คอยแป๊กกว่ามันแม่เจ้าคือใส่เพ็ดเจ้าเผ็ดเพื่อคอยเพราะนจ้าแต่เก่าในสำหรับว่เจ้าเผ็ดกินเ่บุกเกินแต่ซองมากช่วงชุดกระซ้าซ้ำมากที่สุดแหละอ๋อเนี่ยไหเทวดาอันนี้่ยไหนเทวดาบูมีดอกนี่นี่ะ เทวดาเฮ็ดให้โทรศัพท์ข่อยหักเสียมื้อเช้านี่มันเฮ็ดให้โทรศัพท์ตกเด้อโตเลยเฮ็ดเองเพิ่นไปนําไปนําก็ด้กลําว่าสิยากไปให้นาหันนึเพิ่นเว้ายอกโทรศัพท์ข่อยบ่เห็นให้เพิ่นว่าเอ้ากไปเฮ็ดเบิ่งโดบ่เห็นันได้บุญแต่เขาอันบ่เอาพัดไปอันจะฮอดคร่งทางมันอยู่นคอยล่ะวะเออเพิ่นว่าเกรถจักเข้าเหยียบ นั <ciğim. S 2> ่นแหละจับกับปะเนี่ยเดี๋ยเราก็ยังเงินช้อนล่เนี่ยมักสะระใจมักเจ้าช้อนไลยเจ้ามักปะอันเฉยทงส่งบ่อทงเสื่อบ่ออืมค่อยมเราคอยปะเราคอยลืมเลยอคอยในส่วนมากนะสำหรับคอยเขาจะใช้ทงเออเห็นบมอกคอยมักถือทงนะเอยใส่โทรศัพท์นั่นแหละกานเกี่ยมันตกเอี้ยเสียหายอะไรกันยากทุกคนเพื่อชดใช้มาบ่มันง่ายๆนะฮะอีหยังอีหยังก็อยู่ในหันนะทางบอร์โทรทางอีหยังเนี่ยนะแล้วรับปตะทันะจ้าง ได้อีกประแงประเภทดอกเอ้าทากินจักน่อยมาๆทุกคนมาตัวมีปลาคะในกิดกับนี่แล้วก็มีปลาทูอันปิ้งมื่อเช้านี้แล้วก็ชิ้นแฮงนี่นะนีเอาซี่งัวนําเพิ่นวานวงได้นะมาตําหุงว่าชั้นคักขนาดอือ้อหือ อ๋อเผ็ดขนาดโหเผ็ดเลยกินข้าวอยู่หันอยู่ส่วนนี่แ่บตกกินจุปาัก,กินบุญทุกนเละกินได้บุหลายทุกคนนะ

เดี๋ยวจะคลอเขาเ็าจะค้องเ,เห็นเอาอีกแล้วเสียงเั่น,นครับเฮ้ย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 ม,มจะขึ้นนะกำลางกี่เสากี่เข่าแสบๆตน่าโดดไปเลยไปมาเดียวงมมเมื่อยคนเมื่อยเลยทุกคนเ เดี๋ยวจะน่อยนีนบ่หอดคำจน,นชิลหยเพิ่นเขาเคากจน,นเบิง้งเออมันบ่ามากดีงว่วนี่ยเป็นยังยังโอ้ต๋อเมื่อยขนาดเลยทุกคนอ่ะ <laughs> พิจิกหัวสาอุ่นบุกไปตับลังเอาเกือบอันต่อหิน <laughs> หมดนะ <laughs> คือพ่อแม่พ่อแม่พม่รู้เป็นตัวเท่านียก่ั <laughs> น <laughs> <laughs> ทีแรกนี่จะให้มาไปก่อนะขออย่างนอยูดเสียงอย่างเงีง้ยเขอก็บ,บ่ซอเลยบุเลยใน,นหัวไปกินมันครับกันหาเนี่ยเสียงอะไรก็หนึ่งนัวมากไปเลยไงชำได้หังต่อปอ,อ,อยรยปอยช้มิะกัปั่นแต่วายูมันมันมันเป็นห่อมันเป็นหกนะมันเป็นเครือ แล้วเ้าบุก่อนบุกก่อน,บกกอนแ,นแนบบแง่แง่ของบชแล้วนะห,หนุ่ยแม่งันเดินผัดความไปก่อนผัดสมนวะอันต่อได้เห็นวะโอ้จักและจักต่อจังยังเลเนาะขาบพายันเลยนะทุกคนงัวก็มักไปคือว่าคือเห็นนั่นแหละมัมกไปตลอดเดี๋ยวจนบ่หอดซ้ำมองจนเะสียวเขาขอบคนเบ่งดัดเส้นมาเบิ่งอันนี้ก็เริ่มไปแล้วพว่อ่ะชมไงก,ก่อนทุกคนเลย Oh, nó mạnh này xuân này cái ngàm, đây, Mà đây là mưa keng đây, lái nhọn đây này, Để, nhọn nõi đi này này, đây, thả khu này nè, lái cái này cái chi nhọn là, Bên mới, vừa này. này cả, hái cả đĩa 3 năm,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  3 3 năm, 3 năm, 3 เพราะว่าโบฝ้าวาเอากินนะให้มันออกรา,ายๆก่อนให้มันออกลูกรา,ายๆแล้วว่าเอามาอยู่หายอยู่ส่วนจะสบายนะเขาจึงเอากินเพราะว่าขันเอาเชอเอาเองนี่มันชีวเบี่ยกปงแล้วลูกมันชีวเบียงออกอยัง